การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่บนโลกตอนนี้ ถือเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อธุรกิจและสังคมปัจจุบันเป็นอย่างมากทำให้หลาย ๆ คนยังเกิดความเข้าใจผิดในการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมาโดยตลอด จึงทำให้ Sustainable เข้ามามีบทบาทหน้าที่กับการใช้ทรัพยากรของหลาย ๆ ธุรกิจในณตอนนี้นำกลับมาใช้ใหม่ เท่ากับลดการใช้ทรัพยากร Flexframe เรามองเห็นถึงปัญหาของความยั่งยืนให้กับ SME ที่อยู่ในวงการของสาย Exhibition Event ได้มีส่วนร่วมในการลดใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็น ดังนั้น Flexframe เราจึงผลิตงานในรูปแบบ Sustainable ที่ช่วยในการลดภาวะโลกร้อน ลดเรื่องฝุ่น ขยะ และกลิ่นสี ที่ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพ และเพื่อสร้างมิตรให้กับสิ่งแวดล้อมของเรา โดย Flexframe เลือกวัสดุที่สามารถใช้ซ้ำทำความสะอาดได้ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ที่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ ก็สามารถเลือกใช้ได้ ด้วยนวัตกรรมของ Flexframe ที่มีส่วนประกอบของผ้า โครงสร้างบูธอลูมิเนียมที่มีความแข็งแรงพิเศษ ที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำและมีหลายรูปแบบ หลายขนาด ให้ผู้สนใจมีตัวเลือกในการตัดสิน ให้เหมาะกับรูปแบบของความต้องการ ไม่ว่าจะเป็น MODULARFAST60 ที่มีคุณสมบัติโครงสร้างของบูธเป็นอลูมิเนียม เพื่อลดการใช้วัสดุที่เป็นไม้ มีความแข็งแรงทนทาน มีระบบยึดล็อกที่หนาแน่น ใช้อุปกรณ์ในการติดตั้งน้อย แถมยังมีรูปแบบของบูธที่มีความทันสมัย พร้อมให้เราออกแบบเองได้ Maxima Light Up Fabric System โครงสร้างบูธที่มีความนิยมเป็นอย่างมากในสายงานบูธ Exhibition ด้วยเอกลักษณ์ของระบบไฟ LED พิเศษเฉพาะทำให้บูธมีความสว่าง และโดดเด่นในทุกรอบด้าน มีความปลอดภัยสูง แถมยังออกแบบขนาดและความสูงของบูธได้ตามความต้องการอีกด้วย Flexframe กับงานพิมพ์ผ้าที่ใช้กับโครงสร้างบูธ การออกแบบใช้เป็นงานพิมพ์ผ้าที่พิมพ์จากหมึกนำเข้าประเทศญี่ปุ่น ระบบหน้ากว้างพิเศษขนาด 3.2 เมตร รายละเอียดสีตรง คมชัด ตัวผ้าไร้รอยต่อ ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ทำความสะอาดได้ ในส่วนของการขนย้ายและติดตั้ง Flexframe ลดจำนวนการขนส่งทางรถ ลดการปล่อยคาร์บอน ลดจำนวนคนในการติดตั้ง อีกทั้งยังลดค่าใช้จ่ายในการผลิต แถมยังมีช่างมืออาชีพที่พร้อมติดตั้ง ดูแลถึงหน้างาน อุปกรณ์ในการติดตั้งน้อย โครงสร้างสามารถถอดประกอบได้ ประหยัดพื้นที่และเวลา เพียงลดการใช้วัสดุที่ส่งผลเสียกับสิ่งแวดล้อม ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถช่วยโลกของเราได้ หากสนใจงาน Fabric Booth Exhibition แบบ Sustainable ที่ได้ทั้ง Reuse Reduce และ Recycle สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของ Flexframe เลยนะครับ